สวัสดีครับพบเราช่องพังน้องมุก Family นะครับผมวันนี้ฝนวันที่ฝนตกนะครับ ผมนี่ครับผม ฝนตกสาดนะครับ ผมฝนตกแรงนะครับผมตรงนาครับผม ดูหลังคาชั่วคราวของน้องมุกนะครับ ผมขึ้นเพิ่มขึ้นเมื่อวานนะครับ ผม อ่าหลังคาชั่วคราวของน้องมุกนะครับ ผมจะจะอยู่นานจะจะอยู่นานจะหยุดทนไหมครับ ผมเนี่ยรอดูนะครับ ผมยังไม่ได้เข้าไป ในร่มเลยนะครับ ผมยังไม่ได้เข้าไปเลยนะครับ ผมอันนี้ก็ ฝนตกมาแล้วครับ ผมมา มาประเดิมก่อนเลยครับ ผมฝนตกวันนี้มาประเดิมก่อนเลยนะครับ ผมนี่ครับ ผม เรามาลุ้นกันนะครับ ผมรอลุ้นกันนะครับ ผมว่าจะอยู่ ว่าจะผ่านวันนี้ได้หรือเปล่านะครับ ผม มาดูครับ ผม วันที่ฝนตก อ่านะครับ ผมฝนตกลมแรงเลยนะครับ ผมลมแรงเลยนะครับ ผม อ่า ลมแรงมากๆเลยนะครับ ผม นี่นะครับ ผมสวัสดีนะครับ ผมเนี่ยครับ ผม
แห้งตัว
มาดูนะครับ ผม ว่า
เอาเปียกวิ่งอยู่ดอก
หลังคาชั่วคราวนะครับ ผมหลังคาชั่วคราวนะครับ ผมหลังคาชั่วคราวของเรานะครับ ผมจะอยู่ได้ทนขนาดไหนนะครับ ผม
กับการไอศครีมนะ เราดูมันนกได้ไงวะ
อืม
หมาบ้ามันจะ
มาดูนะครับ ผมมาดูมาดูนะครับ ผม มัน นี่ นัดนัด นัดนัด นัด ค่อยๆนะ แบบนึงนะครับ ผมมาดูนะครับ ผมมาดูนะครับ ผม เมื่อเมื่อเมื่อวานขึ้นนะครับ ผมลงคลิปวันนี้นะครับ ผม ลงคลิปเมื่อกี้นะครับ ผม ขึ้นเมื่อวานนะครับ ผมวันนี้นะครับ ผมเจอพายุเข้านะครับ ผม เจอพายุเข้านะครับ ผมวันนี้ก็จะอยู่รอดไหมครับ ผม
จะดูสภาพมันก็ขาด
ก็จะดูนะครับ ผมรอดูนะครับ ผม
มาตัวลงจาก
ก็เราก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ ผมก็เราก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ
ลงจากรถ
ไม่รู้จะยังไงนะครับผม
จากรถตีลงเอเรียนทำอะไรเนี่ยโดนต้องจะคืนแล้ว พอให้นอนในรถกินอยู่นี่แหละ
เราก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ ผมอ่า ก็จะอยู่อ่า
อยู่ในใครเลยเหรอ เออน่าเบื่อจัง
อยู่หลบแดดนะครับ ผมไว้หลบแดดได้นะครับ ผมแต่หลบฝนนะครับ ผมอาจจะ
ถ้าฝนสาดมันเป็นได้มันก็
ถ้าฝนสาดก็
ถึงมีหลังคาก็ไม่
ครับผม ก็ยังดีนะครับ ผมยังดีก็ฝนแค่สาดนะครับ ผมไม่ เราก็ต้องเอา
เดี๋ยวต้องทำสแลน
หาอะไรมาบังฟังตรงนี้ครับมองบังไว้ครับ ผมเราก็จะทำอ่า น่าจะได้ทำ ทำที่กะ ที่กันลมนะครับกันสาดอีก กันสาดก็สาดได้แค่นี้นะครับ ผมเดี๋ยวก็ บางทีก็ไม่ถึง บางทีก็ไม่ถึงนะน้องมุกก็ได้นะครับ ผมบางทีก็ไม่ถึงนะครับ ผม มีกันสาดแล้วนะครับ ผมมีกันสาดแล้วนะครับดูยกตกเข้าไหมไหม
นะ
เยี่ยมไปแล้ว ในวันที่ฝนตกครับผมในวัน โน้ตโน้ตครับ
อันนั้นก็พูดเบาๆหน่อยนะ
มาดูนะครับผม อ่าลมชั่วคราวนะครับโอ้น้ำค้างแล้วตรงนั้น เป็นแอ่งแล้วนะครับผมเป็นแอ่งแล้วนะครับผม เป็นแอ่งน้ำแล้วนะครับผมแอ่งน้ำครับผม
เดี๋ยวก็เข้ามาโผล่โผล่
เอามา
เดี๋ยวเอาไม้ไปดันดันขึ้นนะครับผมได้ไม่เป็นไรครับผม อืม
พี่คือ
รัวแต่ตรงอ่าลมคอกระพือนะครับลมคอกระพือนะครับผมกระพือเต็นท์นะครับผม
ไม่นะมันเพื่อนพี่คุณอยากคุยมันเป็นมา
ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผมดูดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผม
ตายลงไปในน้ำ
ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผมนี่นะครับผมน้องมุกนะครับ อ่าทุ่งนานะครับผม
นอนอยู่
อ๋อครับผมอาจจะมาแรงนะครับผมทุ่งนามาโดยตรงนะครับผมปะทะน้องมุกอย่างอ่าเต็มที่เลยนะครับผม
ระบบมันจะ ระบบมันจะเสียง
อ่าดูต้นไม้นะครับผมต้นไม้ข้างหลังน้องมุกนะครับผม
เออมันจะ
โยกเลยนะครับผม
เสียงหรอก
ไม่ไม่เลยค่ะ
ก็แค่นายอ่ะ
นี่ครับผม
คือระบบจะเสียง
มาลุ้นกันครับผมมาลุ้นหลังคาชั่วคราวของน้องมุกนะครับผม มาลุ้นหลังคาชั่วคราวนะครับผมจะจะอยู่ได้ถึงอ่า
ช่วยด้วยเราโดนลอก
เอาก็ได้ ก็ได้ลมแดดลมฝนก็ได้ลมแดดนะครับผม ก็ได้จะได้ลมแดดนะครับผม
เราจะไปไหมกลางเลยค่ะ
ต้อง ว่า
มีจะหลบได้ไหมกลางเลยค่ะ
แล้วมันก็บิดแล้วมันจะกินเราแล้ว
ได้แต่ลมแดดเลยนะครับหลบฝนก็
ได้รู้ทำฝนมาเตรียมเตรียมเตรียมสาดมาด้วย เราก็ไม่ได้เดินไปกรมนะ
ไม่ยังไม่หล่น
เราจะฟังลิงแล้ว แต่ไม่ใช่
หลบได้นะครับผมเออนะครับผม ก็ต้องทำใจนะครับผมทำใจได้นะครับ
แล้วก็
ครับผม บรรยากาศวันฝนตกนะครับผมอ่า หลังคาชั่วคราวนะครับผมหลังคาชั่วคราวของน้องมุกนะครับผมหลังคาชั่วคราวของน้องมุกนะครับผม
โอ้ยน้ำหักแล้ว
นี่ครับผม
กินในดำ
ก็มีรถ จอดประเดิมก่อนเลยนะครับผมจอดอ่ารถจอดประเดิมก่อน
นี่นี่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวก็รอรถอ่าเราไปติดต่อรถไถมาแล้วนะครับผมให้เขามาดันดินให้นะครับผม ให้รอให้เขามาดันดินให้นะครับผมแล้วก็จะจะทำ อ่าตอหม้อนะครับผมปลูกน้องมุกไว้ข้างนอกก่อนนะครับผมไว้ข้างนอกที่กันศาสตร์ก่อนนะครับผม อ่าครับผมไว้ที่กันศาสตร์ก่อนนะครับผม
ไม่เอาไป เอาไปเดี๋ยวนี้จะปีศาจ
นะครับผมเรื่องอ่าพ่อควานขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมชอบกด ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามให้ช่องกับให้กับช่องเราด้วยนะครับผมช่องพังน้องมุก Family นะครับผม
พี่ขอไปฉี่ก่อน
ขอกำลังใจด้วยนะครับขอให้กำลังใจเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ